นะครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันนะครับกับช่องของมงคลพระเครื่องนะครับพระบ้านๆของเรานะครับ วันนี้ช่วงยามเย็นๆเราก็พบกันใน อี พี ที่นะครับยี่สิบแปดนะครับและเราก็ยินดีนะครับต้อนรับทั้งสมาชิกใหม่และสมาชิกเก่านะครับที่เข้ามาชมช่องของเรานะครับแล้วเราก็ขอฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับเพื่อครั้งหน้าจะไม่ได้พลาด อี พี ใหม่ๆของทางช่องของเรานะครับ สำหรับช่องทางในการติดต่อนะครับก็ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สอง สาม เก้า สาม ห้า นะครับหรือว่าจะเป็น ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สอง สาม เก้า สาม ห้า นะครับ ทั้งสองช่องทางนะครับ สองช่องทางนี้เท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้เราก็เปิดด้วยราคานะครับสี่ร้อยบาทถ้วนนะครับพี่มีส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะพี่นะอ่ะ เรามาดูรายการที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะพี่นะ อ่ะรายการที่หนึ่งนะพี่นะอ่าเป็นสมเด็จนะพี่นะอ่าเนื้อสวยๆอย่างนี้นะพี่นะอ่ะ ไปดูเนื้อเชิงลึกกันดีกว่านะพี่นะอ่าเนื้อเชิงลึกเลยพี่อ่ะเก่าๆอย่างนี้นะพี่นะอ่าสวยๆกันเลยนะครับพี่ ท่านไหนนะพี่นะชื่นชอบรายการไหนนะพี่นะสามารถโทรและทักหากันได้เลยนะครับศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สอง สาม เก้า สาม ห้านะพี่นะ อ่า พี่ท่านไหนชื่นชอบรายการไหนนะพี่นะอ่าโทรมาปิดกันได้นะพี่นะอ่ารายการที่หนึ่งครับ สวยงามนะพี่นะเนื้อสวยงามมากนะพี่นะเนื้อสุดจัดเลยนะพี่นะอ่า โอเคนะพี่นะดูขอบข้างเอาไปดูด้านหลังนะพี่นะด้านหลังนะพี่นะ อ่าเนื้อด้านหลังนะพี่นะเนื้อเก่าๆอย่างนี้เลยนะพี่นะเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับพี่ท่านไหนสนใจนะพี่นะทักหากันได้เลยนะครับศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สอง สาม เก้า สาม ห้านะพี่นะ อ่า ปิดบอกปิดคำเดียวนะพี่นะสองวันถึงหน้าบ้านไม่เกินสามวันนะครับพี่อ่ะ มาดูรายการต่อไปนะครับรายการที่สองนะพี่นะรายการที่สองเลยนะครับอ่ามาดูพี่ครับ อ่าสวยๆอย่างนี้เลยนะพี่นะสวยๆกันอย่างนี้เลยนะครับอือ เนื้อพี่เนื้อเก่ามากนะตุบตับมากเลยนะพี่นะอ่า สวยๆแบบนี้นะพี่นะต้องปิดแล้วนะพี่นะสวยๆแบบนี้พี่บอกผมบอกเลยนะพี่ต้องปิดนะพี่นะ โอ้โห นะครับเก่าๆอย่างนี้เลยพี่อ่ะปิดได้ปิดนะพี่นะอ่ะปิดได้ปิดนะพี่นะอ่า เนื้อด้านข้างตุบๆตับๆยุบๆย่นๆอย่างนี้เลยนะพี่นะอ่าโอ้โหเนื้อสวยมาก อ่ามาดูด้านหลังนะพี่นะด้านหลังด้านหลังเป็นสังขยานะพี่นะอ่าพี่ท่านไหนสนใจสังขยานะพี่นะอ่ะ นะเนื้อสังขยานะพี่ไหมไม่ใช่สังขยานะพี่นะอ่ะเนื้อสังขยานะพี่นะอ่ะสวยๆอย่างนี้เลยพี่นะ เป็นจุดๆรู้ๆอย่างนี้นะพี่นะอ่าสวยๆกันเลยนะครับอืมเนื้อเก่าๆอย่างนี้นะพี่นะอ่ะปิดได้ปิดนะพี่นะสี่ร้อยนะครับ สี่ร้อยนะพี่นะส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะพี่นะอ่าปิดได้ปิดนะพี่ปิดได้ปิดเลยนะครับ อ่ามาดูรายการต่อไปนะพี่นะรายการต่อไปนะครับรายการที่สามนะพี่นะรายการที่สามนะพี่นะ อ่าเนื้อนี่สวยมากนะพี่นะยังไม่ได้ตีกล้องเลยนะพี่นะผมบอกเลยเลยนะยังไม่ได้ไปดูเชิงลึกเลยผมบอกว่าสวยเลยนะพี่นะป๊าบ นี่ไงพี่โอ้โหสวยงามอลามแท้แม่ตะลึงนะพี่นะตะพึงใบหน้าโอ้โหอ่ะปิดได้ปิดพี่จบด้วยสี่ร้อยนะพี่นะจบด้วยสี่ร้อยนะพี่นะอ่าปิดได้ปิดเลยครับอ่าโอ้โหราคาแบ่งปันนะพี่ปิดได้ปิดจบด้วยสี่ร้อยพี่อ่าราคาแบ่งปันกันเลยนะพี่นะสี่ร้อยส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะพี่นะอ่าพี่ท่านไหนชอบรายการไหนพี่โทรหาทักหาได้เลยนะครับอ่าดูด้านหลังนะพี่นะโอ้โหด้านหลังสวยงามมากนะพี่นะเนื้อสวยงามมากพี่ดูโอ้โหผงพุทธคุณนะพี่นะอ่าดูมวลสารนะพี่นะสวยๆเลยพี่อ่ะปิดได้ปิดนะพี่ปิดได้ปิดเลยนะครับรายการนี้ผมบอกเลยนะครับน่าจะไปไวนะครับปิดได้ปิดสี่ร้อยจบได้สี่ร้อยพี่สองวันถึงหน้าบ้านไม่เกินสามวันอ่ะไปดูรายการต่อไปนะพี่นะไปดูรายการต่อไปรายการที่สี่เลยนะครับไปดูรายการที่สี่เลยนะครับอ่านี่สวยงามมากนะพี่นะรายการที่สี่นะผมบอกได้เลยนะครับพี่ท่านไหนสนใจนะพี่นะอืมทักหาได้เลยนะครับทักหาได้เลยนะครับปิดบอกปิดคำเดียวนะพี่นะปิดบอกปิดคำเดียวนะครับสี่ร้อยนะพี่นะสี่ร้อยนะพี่นะราคาแบ่งปันเลยพี่ราคาแบ่งปันเลยรายการนี้เนี่ยครับโอ้โหสวยมากผมบอกได้เลยด้านข้างนะพี่นะอ่าพี่ด้านไหนถูกใจรายการไหนนะพี่นะถูกใจรายการไหนทักหาโทรหากันมาเลยนะพี่นะอย่าช้านะพี่นะอ่าอย่าช้าเลยนะครับอ่าโทรหาทักหากันได้เลยนะครับรายการไหนถูกใจเรานะครับโทรกิ้งเดียวบอกปิดคำเดียวนะพี่นะอ่าจบด้วยสี่ร้อยพี่ส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางนะพี่นะอ่ามาดูรายการต่อไปนะพี่นะรายการที่ห้านะพี่นะรายการที่ห้าอ่าสวยๆกันเลยนะพี่นะอ่าสวยๆกันเลยนะครับอือหือพี่ผมบอกเลยสวยๆเก่าๆอย่างนี้เลยครับสวยครบจบที่แชมป์นะพี่นะรายการนี้ผมบอกได้เลยนะสวยแชมป์แจ่มแน่นะพี่นะรายการนี้ผมบอกเลยนะครับสวยแชมป์แจ่มแน่นะพี่นะอ่ะไปปิดบอกปิดนะพี่นะรายการนี้ผมบอกเลยนะครับ รายการนี้ผมบอกเลยเนื้อจัดจ้านมากพี่อ่ะไปปิดคำเดียวสี่ร้อยพี่สี่ร้อยพี่ราคาแบ่งปันเลยนะพี่นะวันนี้เรามาแบ่งปันกันนะพี่นะอ่ะแบ่งปันกันพี่อ่ะอ่าแบ่งปันกันสะสมนะพี่นะแบ่งกันไปนะพี่นะแบ่งปันกันสะสมนะพี่นะแบ่งปันกันไปใช้นะพี่นะอ่าพี่ท่านไหนนะพี่นะใช้เดินทางนะพี่นะพุทธคุณผมบอกแล้วแคล้วคลาดแน่นอนอ่ะรายการที่ห้านะครับปิดสี่ร้อยพี่อ่าปิดสี่ร้อยส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มมามาดูรายการต่อไปนะครับพี่รายการที่หกนะพี่นะรายการที่หกพี่อ่าดูได้เลยนะพี่นะดูเนื้อหาได้เลยนะครับสวยๆจัดจ้านอย่างนี้นะพี่นะโอ้โหพิมพ์นี้ผมบอกได้เลยนะครับสวยงามมากๆนะพี่นะอ่ะสวยๆกันอย่างนี้นะพี่ต้องปิดกันนะพี่นะอ่าต้องปิดเลยนะพี่นะอ่าสวยๆกันเลยนะครับ อ่าสวยงามนะพี่สวยงามสวยงามมากๆนะพี่นะอ่า สวยแชมป์นะพี่นะโอ้โหพี่ดูด้านหลังนะพี่นะด้านหลัง อ่าด้านหลังปั๊มตาวัดนะพี่นะวัดระฆังนะพี่นะอ่ะ ครับ สวยครบจบที่แชมป์นะพี่นะอ่ะปิดบอกปิดคำเดียวพี่นะครับสี่ร้อยนะครับส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะพี่เราไม่เอาเปรียบกันอยู่แล้วนะพี่นะอ่ะมาดูรายการต่อไปครับพี่รายการที่เจ็ดนะครับรายการที่เจ็ดของเรานะพี่นะ รายการที่เจ็ดพี่โอ้โหเนื้อสวยงามอลามแท้แม่ตะลึงตะพึงใบหน้าเลยนะพี่นะอ่าบอกได้เลยว่าสวยๆอย่างนี้นะพี่นะต้องปิดนะพี่นะโอ้โหบอกเลยนะครับ งามแท้พี่งามแท้แม่ตะลึงตะพึงใบหน้า อ่า อ่ะสวยครบจบที่สี่ร้อยนะพี่นะอ่าสวยครบจบที่สี่ร้อยพี่ผมบอกเลยนะครับงามแท้แม่ตะลึงตะพึงใบหน้าอ่ะมาดูด้านข้างนะพี่นะ ไปดูด้านข้างกันเลยพี่เนื้อตุ๊บๆตับๆยุบๆย่นๆอย่างนี้พี่เก่าๆอย่างนี้ผมบอกดูมีเนื้อเน่าด้วยนะพี่นะอ่ะปิดได้ปิดพี่สี่ร้อยผมบอกเลยนะครับปิดได้ปิดนะพี่สี่ร้อยนะพี่นะ เอาหลังสังขยาพี่อ่าชอบชอบปิดเลยพี่ชอบปิดเลยนะครับอ่าพี่ชื่นชอบ รายการไหนพี่ปิดได้เลยนะครับอ่าปิดกันเลยนะครับถูกใจรายการไหนนะครับปิดกันได้นะพี่นะอ่า นะครับงามแท้นะครับ สวยงามรายการที่เจ็ดพี่อ่าจบด้วยสี่ร้อยนะครับส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะพี่นะเอามาดูรายการต่อไปพี่รายการที่แปดนะพี่นะ โอ้ทรงทรงยังสวยอ่ะพี่เนี่ยรายการเนี่ยผมบอกเลยนะครับทรงยังสวย อ่าพี่มาดูเนื้อหาผมบอกแล้วนี่ครับงามแท้แม่ตะลึงตะพึงใบหน้านะพี่นะอ่ะ โอ้โห จริงๆพี่สวยงามมากนะพี่นะอ่าโอ้โหจริงๆ นะครับโอ้โหซุ้มผมบอกเลยว่าโค้งสวยงามเหมือนสะพานพุทธเลยพี่อ่ะปิดได้ปิดพี่นะ รายการนี้ผมบอกได้เลยปิดได้ปิดนะพี่นะปิดได้ปิดเลยนะครับรายการนี้ผมบอกเลยนะครับ ปิดได้ปิดนะพี่นะอ่าสี่ร้อยนะครับพี่สี่ร้อย นะครับราคาแบ่งปันนะพี่นะอ่า สี่ร้อยส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มอ่ะปิดได้ปิดพี่รายการนี้รายการที่แปดผมบอกเลยอาจจะไปไวแน่นอนนะครับโทรก่อนได้ก่อนนะพี่นะโทรก่อนทักก่อนได้ก่อน เราไม่เอาเปรียบกันอยู่แล้วพี่เอามาดูรายการต่อไปครับรายการที่เก้านะพี่นะรายการที่เก้าเลยผมบอกเลยนะครับ อ่ารายการที่เก้านะครับพี่สวยงามมากนะพี่นะอ่าใครชอบเนื้อแบบนี้นะพี่นะ โอ้โหพี่ผมบอกเลยแน่นๆไปด้วยมวลสารนะพี่นะ มวลสารแน่นๆนะพี่นะอ่าปิดได้ปิดนะพี่นะปิดได้ปิดผมบอกเลยนะครับอืม โอ้โหพี่สวยงาม นะครับเนื้อลงรักนะพี่นะเนื้อลงรักมานะครับสวยงามนะพี่นะอ่ะปิดได้ปิดนะพี่นะโอ้โหไปดูด้านหลังพี่ผมบอกเลย ตะลึงเลยพี่ตะลึงเลยครับผมบอกเลยงามแท้นะครับ งามแท้แม่ตะลึงนะพี่นะอาหาตะลึงเลยพี่อย่างนี้ผมบอกเลยนะครับปางจางสวยงามนะพี่นะสวยงามนะครับ สวยงามเลยนะครับอ่าโป๊ะเชะครับปิดได้ปิดนะพี่โป๊ะเชะเลยนะครับปิดได้ปิดผมบอกเลยนะครับสี่ร้อยส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะพี่นะอ่ามาดูรายการต่อไปนะพี่นะรายการที่สิบนะพี่นะ รายการที่สิบครับพี่อ่ามาดูเนื้อหากันนะพี่นะเรามาดูเนื้อหาเชิงลึกกันดีกว่านะพี่นะอ่า เนื้อหาสวยงามแบบนี้เลยพี่นะดูช้าๆชัดๆไปด้วยกันพี่ดูไปพร้อมกันนะพี่เราไม่เอาเปรียบกันนะพี่นะอ่าเนื้อสวยๆอย่างนี้นะครับผมบอกได้เลยนะครับ อ่าพี่ท่านไหนที่ดูอยู่นะพี่นะสนใจนะครับอ่ามาเดียวนะครับปิดมานะพี่สองวันถึงหน้าบ้านไม่เกินสามวันนะพี่นะ อ่าสวยๆเลยพี่สวยงามมาหลามแท้แม่ตะลึงนะพี่นะอ่ะ ดูด้านข้างพี่อ่ะ อือหือ สวยจัดเลยพี่นะอ่า สวยจัดเลยรายการนี้โอ้โหบอกเลยนะพี่นะอ่า รายการนี้นะพี่นะผมบอกเลยว่าสวยงามมากนะพี่นะอ่าปิดได้ปิดนะพี่นะปิดได้ปิดนะพี่ท่านไหนที่จะเก็บสะสมนะพี่นะผมบอกเลยนะครับเก็บสะสมไว้ให้ลูกให้หลานนะพี่นะในอนาคตผมบอกเลยว่ามีมูลค่าแน่นอนนะครับ โอ้โหพี่สวยงามมากสวยครบจบที่สี่ร้อยพี่ผมบอกเลยนะครับ อ่ะปิดได้ปิดพี่สวยครบจบที่สี่ร้อยครับอืมสองวันถึงหน้าบ้านไม่เกินสามวันนะพี่นะอ่ะมาดูรายการต่อไปนะพี่นะ รายการต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะพี่นะรายการที่สิบเอ็ดอ่าสมเด็จปกโพนะพี่นะอ่าสวยๆกันอย่างนี้เลยนะครับ ไปดูเนื้อหาเชิงลึกพี่อ่ะผมบอกได้เลยนะครับเนื้อหาเชิงลึกนะครับสวยงามนะพี่นะอ่า สวยๆกันอย่างนี้นะพี่นะสวยๆกันอย่างนี้เลยนะครับ อ่าโอเคปิดได้ปิดนะพี่นะปิดได้ปิดรายการนี้นะพี่นะอ่าพี่ท่านไหนที่ชอบชอบนะพี่นะสมเด็จปกโพนะครับเข้ามาปิดกันได้เลยนะครับ สวยครบจบที่สี่ร้อยนะพี่นะ อ่า ดูกันไปช้าๆชัดๆพี่เราไม่เอาเปรียบกันอยู่แล้วนะพี่นะเราไม่เอาเปรียบกันนะพี่นะอ่าดูพี่ดูด้านหลังกันมั่งนะพี่นะดูด้านหลังกันมั่งนะอ่าเห็นด้านหน้าแล้วมาดูด้านหลังนะพี่นะโอ้โหด้านพี่ผมบอกด้วย นะเม็ดเล็กๆเล็กๆเล็กๆอย่างนั้นนะพี่โอ้โหผมบอกเลยนะพี่นะ อ่าปิดได้ปิดนะพี่นะโอ้โหปิดได้ปิดเลยครับผมบอกได้เลยนะครับรายการนี้นะครับสวยครบจบที่สี่ร้อยพี่อ่ะ ปิดบอกปิดคำเดียวสองวันถึงหน้าบ้านไม่เกินสามวันนะพี่นะอ่ะ โอเคไปดูรายการต่อไปนะพี่นะรายการต่อไปรายการที่สิบสองนะพี่นะอ่ารายการที่สิบสองนะพี่นะ อ่ารายการที่สิบสองไปดูเนื้อหากันนะพี่นะอ่าไปดูเนื้อหากันเลยนะครับไปดูเนื้อหานะเชิงลึกนะพี่นะอ่า สวยๆอย่างนี้นะพี่นะอ่าสวยๆกันอย่างนี้เลยนะครับอ่าดูช้าๆชัดๆนะพี่นะดูแจ่มๆแจ๋วๆนะพี่นะดูไปพร้อมกันนะพี่นะ อ่าดูไปพร้อมกันนะพี่นะอ่า เราไม่เอาเปรียบกันอยู่แล้วนะพี่นะอ่าดูไปพร้อมกันเลยนะพี่นะอ่า ถูกใจรายการไหนนะพี่นะทักหากันได้เลยนะพี่นะทักหากันได้เลยศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สอง สาม เก้า สาม ห้านะพี่นะ อ่าหรือจะนะครับขอรูปเพิ่มเติมก็ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สอง สาม เก้า สาม ห้าได้เลยนะพี่นะอ่า โอ้โหพี่ด้านหลังนี่ บอกเลยนะพี่นะ อ่า โอ้ลองลึกมากอ่ะสวยๆอย่างนี้นะพี่นะอ่ะปิดบอกปิดคำเดียวนะพี่นะปิดบอกปิดคำเดียวเลย นะครับ เนื้อเก่าๆนะพี่นะอ่ะสวยครบจบที่สี่ร้อยพี่ปิดบอกปิดคำเดียวเลยนะครับปิดบอกปิดคำเดียวเลยนะครับ อ่า ส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะพี่นะไม่บวกเพิ่มนะครับทุกรายการเลยนะครับเราไม่เอาเปรียบกันอยู่แล้วนะพี่นะ เอามาดูรายการต่อไปนะพี่นะอ่าเรามาดูรายการต่อไปอ่า โอ้โหพี่สวยๆอย่างนี้นะครับพี่ผมบอกได้เลยนะครับปิดนะครับคำเดียวเท่านั้นถึงจะได้นะครับไม่ปิดไม่ได้แล้วนะพี่นะไม่ปิดไม่ได้แล้วนะครับ อ่ะพี่สวยครบจบที่สี่ร้อยผมบอกเลยรายการนี้นะครับสวยครบจบที่สี่ร้อยนะพี่นะอ่ะปิดบอกปิดนะพี่ปิดบอกปิดเลยนะครับผมบอกได้เลยนะครับสวยงามอลามแท้แม่ตะลึงสะพรึงใบหน้าเลยนะครับ บอกเลยว่าสวยงามมากเลยนะพี่นะอ่ะปิดบอกปิดนะพี่นะคำเดียวโอ้โหพี่ดูด้านหลังนะพี่ยังไม่ตีกล้องเลยเห็นลายนิ้วมือแบบใหญ่ๆคนโบราณนะพี่นะอ่ะ ไปดูเชิงลึกนะพี่นะเอาไปดูเชิงลึกกันนะพี่นะเอาสวยๆกันอย่างนี้เลยพี่นะผมบอกได้เลยนะครับสวยๆกันอย่างนี้เลยนะครับ อ่ะปิดบอกปิดนะพี่นะคำเดียวนะพี่นะปิดบอกปิดนะครับคำเดียวเลยนะครับ อือหือ สวยงามอลามแท้ครับ ปางจางเลยพี่ผมบอกเลยโอ้โห งามแท้แม่ตะลึงนะครับอ่ะสวยครบจบที่สี่ร้อยปิดบอกปิดคำเดียวพี่สองวันถึงหน้าบ้านไม่เกินสามวันนะครับ เอามาดูรายการต่อไปนะครับพี่รายการที่สิบสี่นะพี่นะรายการที่สิบสี่นะครับ อ่ะสวยๆอย่างนี้เลยพี่สวยๆกันอย่างนี้เลยนะครับรายการที่สิบสี่นะครับรายการที่สิบสี่อ่ะปิดได้ปิดพี่บอกคำเดียวเลยปิดได้ปิดนะครับสวยๆอย่างนี้นะครับ อ่า สวยๆกันอย่างนี้เลยนะครับ งามมากนะพี่นะอ่างามมากนะพี่นะพี่ท่านไหนสะสมนะครับ นะครับพี่ท่านไหนสะสมนะครับอ่าเก็บไว้ให้ลูกให้หลานผมบอกเลยว่าในอนาคตมีมูลค่าแน่นอนนะครับพี่ อ่ามาดูพี่โอ้โหบอกเลยว่าเนื้อหาหลังนะครับมีปั๊มวัดระฆังด้วยนะครับผมบอกเลยนะครับอ่ารายการนี้นะครับ ปิดบอกปิดนะพี่นะคำเดียวเลยนะครับปิดบอกปิดนะครับคำเดียวนะครับอ่าจบด้วยสี่ร้อยนะพี่นะอ่า อ่ามาดูรายการต่อไปนะพี่นะรายการที่สิบห้านะพี่นะรายการที่สิบห้าผมบอกเลยนะครับอ่าไปดูเนื้อหากันจัดจ้านแน่นอนผมบอกเลยนะครับ อ่าเนื้อหานะพี่นะอ่ารายการที่สิบห้านะพี่นะ อ่าสวยๆอย่างนี้เลยพี่อ่าสวยๆกันอย่างนี้เลยนะครับอ่าพี่ท่านไหนสนใจนะพี่นะ รายการไหนนะพี่นะหรือชื่นชอบรายการไหนนะพี่นะโทรหาทักหากันได้เลยนะครับโทรหาทักหากันได้เลยนะครับ อ่ะปิดบอกปิดนะพี่นะคำเดียวเลยปิดบอกปิดคำเดียวนะพี่นะสองวันถึงหน้าบ้านไม่เกินสามวันนะพี่นะอ่ะดูด้านข้างสวยๆตุบๆตับๆยุบๆย่นๆอย่างนี้เลยนะพี่นะอ่ะปิดบอกปิดคำเดียวนะพี่นะอ่ะหลังพี่ดูด้านหลังนะพี่นะโอ้โห ด้านหลังงามนะนะงามนะพี่นะอ่ะ ปิดบอกปิดคำเดียวนะครับพี่ปิดบอกปิดคำเดียวเลยนะครับงามแท้แม่ตะลึงสะพรึงใบหน้านะพี่นะ อ่างามๆอย่างนี้นะพี่นะงามๆกันเลยนะครับงามๆกันอย่างนี้นะครับสวยๆอย่างนี้นะครับสวยครบจบที่สี่ร้อยปิดบอกปิดคำเดียวนะครับพี่ อ่าปิดบอกปิดคำเดียวเลยนะครับเอามาดูรายการต่อไปนะพี่นะรายการที่สิบหกผมบอกเลยว่าทีเด็ดของเราเลยนะครับวันนี้คือรายการนี้เลยนะครับอ่ะ ปิดได้ปิดนะพี่นะรายการนี้ผมบอกเลยนะครับนะครับ ปิดได้ปิดเลยนะครับเนื้อหานะพี่นะจัดจ้านนะครับสวยงามนะพี่นะ สวยงามมากนะพี่นะอือหือดูพี่อ่า สวยงามนะพี่นะอ่างามแท้แม่ตะลึงสะพึงใบหน้านะครับปิดบอกปิดคำเดียวนะพี่นะสองวันถึงหน้าบ้านไม่เกินสามวันนะพี่นะ อ่ะ พี่ท่านไหนสนใจรายการไหนทักหากันได้เลยนะพี่นะอย่าช้านะพี่นะอย่าช้านะท้ายรายการเรารีบโทรเลยนะพี่นะ โทรเลยนะครับ อ่าโทรเลยนะครับ โอ้โหพี่ผมบอกได้เลยว่ารายการนี้นะครับ สวยครบจบที่สี่ร้อยผมบอกได้เลยนะครับจบที่สี่ร้อยนะพี่นะอ่ะ ดูรายการต่อไปนะพี่นะรายการที่สิบเจ็ดนะพี่นะสี่สิบเจ็ดนะพี่อามาดูสมเด็จนะพี่นะ อือหือพี่ผมบอกได้เลยนะครับมา รายการนี้นะครับเนื้อสวยงามมากนะพี่นะอ่าทีเด็ดเผ็ดร้อนเลยนะพี่นะผมบอกเลยเลยนะครับรายการนี้พี่ปิดบอกปิดนะพี่นะ โหเลี่ยมทองคล้องคอได้เลยนะครับพี่โอ้โหสวยงามมากลงรักปิดทองนะพี่นะอ่ะเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะ อ่ะสวยๆกันอย่างนี้นะพี่นะปิดบอกปิดเลยนะพี่นะปิดบอกปิดเลยนะครับอ่ะสวยงามมากนะพี่นะอ่ะปิดบอกปิดนะพี่นะรายการที่สิบเจ็ดนะพี่นะอ่ะสวยครบจบที่สี่ร้อยพี่บริการฟรีนะพี่นะส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะพี่นะ เอามาดูรายการต่อไปพี่อ่ารายการต่อไปนะพี่นะอ่ารายการที่สิบแปดนะพี่นะอ่าดูเนื้อสวยๆกันเลยนะพี่นะ สวยๆกันเลยพี่ดูไปช้าๆชัดๆอย่างนี้พี่เราดูไปพร้อมกันนะพี่นะอ่าเราดูไปพร้อมกันเลยช้าๆชัดๆเราไม่เอาเปรียบกันอยู่แล้วนะพี่นะอ่าดูไปพร้อมกันนะพี่นะ อ่ะปิดบอกปิดนะพี่นะพี่ท่านไหนสนใจนะพี่บอกปิดได้เลยนะครับเนื้อแบบนี้นะพี่นะหายากนะพี่นะเอาไปดูด้านข้างนะพี่นะพี่นะ เอาไปดูนี่ขอบข้างเลยพี่อ่าสวยๆกันอย่างนี้นะพี่นะอ่าพี่ท่านไหนสนใจนะพี่นะเก็บไว้ลูกให้หลานนะพี่นะในอนาคตมีมูลค่าแน่นอนนะพี่นะพี่ท่านไหนที่สนใจจะนำไปใช้นะพี่นะผมยินดีแบ่งปันนะพี่นะแบ่งกันใช้นะพี่นะผมบอกได้เลยนะครับ ว่าสวยงามมากนะพี่นะพกติดตัวนะพี่นะเดินทางก็ปลอดภัยนะพี่นะทั้งไปทั้งกลับนะครับผมบอกได้เลยนะครับอ่าปิดได้ปิดนะพี่นะอ่าเดินทางปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับนะพี่นะอ่ามาปิดสี่ร้อยสวยครบจบที่สี่ร้อยนะพี่นะค้าขายก็ร่ำรวยผมบอกได้เลยนะครับอ่ามาดูรายการต่อไปรายการที่สิบเก้านะพี่นะ อ่ารายการที่สิบเก้านะพี่นะพี่ท่านไหนชอบรายการไหนเนื้อแบบไหนพี่โทรหาผมเลยนะครับโทรหาได้เลยทักหาได้เลยนะครับพี่ อ่าหรือจะขอรูปเพิ่มเติมนะพี่นะเรายินดีนะพี่นะทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะทักไลน์กันเข้ามาเรายินดีส่งรูปให้ดูนะพี่นะเพิ่มเติมนะครับอ่ะ ปิดบอกปิดนะพี่นะปิดบอกปิดคำเดียวเลยนะครับปิดบอกปิดคำเดียวเลยนะครับสองวันถึงหน้าบ้านไม่เกินสามวันนะพี่นะหลังปั๊มวัดระฆังนะพี่นะอ่ะ สวยๆอย่างนี้นะพี่ปิดต้องปิดนะพี่นะปิดบอกปิดคำเดียวนะพี่นะปิดบอกปิดคำเดียวเลยนะครับพี่ท่านไหนที่ชื่นชอบนะพี่รายการไหนนะครับโทรหาทักหากันเลยนะครับเอามาดูรายการสุดท้ายของเรานะครับรายการที่ยี่สิบนะพี่มาดูเนื้อหานะพี่นะ โอ้โหเนื้อหาพี่เก่าๆอย่างนี้นะพี่นะ อ่านี่มีผ่านการใช้งานมานะพี่นะดูนั่นหน้าตึกๆหน่อยนะพี่นะอ่าสวยครบจบที่สี่ร้อยพี่ผมบอกได้เลยนะครับสวยครบจบที่สี่ร้อยนะครับ อ่าราคาแบ่งปันนะพี่นะราคาแบ่งปันเลยนะครับส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะพี่นะอย่าย้ำนะพี่ไม่มีการ บวกเพิ่มนะพี่นะไม่บวกเพิ่มนะพี่นะอ่า โอ้โหพี่สวยงามมากนะพี่นะ ผมบอกได้เลยครบสวยครบจบที่สี่ร้อยครับปิดบอกปิดคำเดียวนะพี่นะปิดบอกปิดคำเดียวเลยนะครับอ่ารายการที่ยี่สิบของเราจบ วันนี้เรามีเพียงยี่สิบรายการนะพี่นะ อ่าพี่ท่านไหนสนใจรายการไหนนะพี่นะทักหาได้เลยนะครับทักหาโทรหากันได้เลยนะครับศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สอง สาม เก้า สาม ห้านะพี่นะหรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ก็ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สอง สาม เก้า สาม ห้าได้เลยนะพี่นะอ่า ชอบองค์ไหนนะพี่นะรายการไหนนะพี่นะทักหากันเลยนะครับสี่ร้อยสวยครบจบที่สี่ร้อยพี่อ่ะครับก็ขอกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมมาดูนะครับช่องของเรานะครับช่องของมงคลพระเครื่องนะครับพระบ้านๆของเรานะครับก็ขอพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอกราบขอบพระคุณครับผม